สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ศูนย์จำหน่าย เค โอ คุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็อยู่ที่วัดบ้านสนสัทธารามนะคะตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อยู่กับเคสหลวงพ่อนะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ แล้วมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้หลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะคะ ว่าก่อนทานกับหลังทานนะคะ ชัดเจนยังไงคะนมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ หลวงพ่อชื่ออะไรคะ
ก็พระครูปลัดยานสุภกิจโจ
ค่ะ
สังกัดวัดสนสัทธาราม
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุหกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดปีนะคะ ก่อนทานผลิตภัณฑ์ เค โอ หลวงพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็มีอาการปวดหลังปวด
ค่ะ
สะโพกร้าวลงขาเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่คะ
อะไรนะ
เดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
เออ รวมๆแล้วมันก็ห้าปีแล้วอ่ะ
โอ้ นะคะ มีอาการปวดชาร้าวลงขานะคะ เป็นอาการมา ห้า ปีนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปเพียงแค่กี่กล่องคะสัมผัสความเปลี่ยนแปลงได้
ที่ทานไปแค่กล่องเดียว
ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นนะคะ เนี่ยนะคะหนึ่งกล่องมี สามสิบ เม็ดนะคะ หลังทานค่ะดีขึ้นยังไงคะ
ก็มีอาการดีขึ้นรู้สึกว่าเดินได้อะหลังจากเดินไม่ได้ถึงร้อยเมตร
ค่ะ อืมค่ะ
แต่มาทุกวันนี้พอ นี่ก็เดินได้เป็นกิโล
อ๋อ สุดยอดมากๆเลยนะคะหลังจาก
เป็นกิโล
อ๋อค่ะ เดินไม่ได้นะคะ ปกติอะเดินไม่ได้เลยร้อยเมตรนี่คือเดินไม่ถึง แต่ทุกวันนี้หลังจากที่ทานแล้วเดินได้เป็นกิโล เห็นบอกว่าทุกวันนี้สามารถออกไปบิณฑบาตได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นนะคะผลลัพธ์ดีๆจากผลิตภัณฑ์
ไปทุกเช้า
เค โอ นะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำเลยนะคะฝนตกนะคะ เอ่อก็วันนี้นะคะใครที่มีอาการนะคะดังกล่าวนะคะ ก็เปิดใจให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เลยค่ะนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าที่เป็นหลวงพ่อตัวจริงเสียงจริงนะคะ ก็มั่นใจเลยใช่ไหมคะว่าสินค้าตัวนี้ดีจริง
ก็ให้ความมั่นใจคือว่าดี
ดีนะคะ
ยอมรับว่าเห็นผลดี
อ่านะคะ ก็ นี่ก็เป็นเสียงจากหลวงพ่อ ใครมีอาการดังกล่าวติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บุ๊กกับหลวงพ่อต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ